โอ้ยเนาะ กนิกา โอ้ย หากินหัวมึงเอ้ยหือสิไปหือหือหือหยังตัวไหนแต่เราเนี่ย
กนิกาเหลืออกเหลือใจพี่มานพ
ปฏิมาเหลียอกเหลียใจเห็นหยังออกมานี่ซะก่อนนี่
เป็นอย่างคือหายแถมาเห็นหน้าลูกหน้าเมียคือจังหายแต่พี่มานพ
ว่าให้จังไหนเจ้าตาบอดไปใส่มือเนี่ย
คนเบิ่งอีหยังนี่ซะ
เอ้ยนางอยู่นี่ล่ะ
สร้างหยังเฮ็ดหยังเนี่ยสะซ้ายยาหยางเต็มบ้านเต็มเฮียนนี่เฮ็ดอีหยังวันเถาะเฮ็ดอีหยังวันเถาะ
เฮ็ดหยัง
ฮะ
กูก็นั่งอยู่ซื่อ
ออกมานี่เบิ่งก่อนนะ
คนทำทาบ่รู้เลี้ยงรู้เล่า
ๆออกไปใส่ละออกไปใส่ละออกไปใส่ละออกไปใส่
หยับออกมานี่เบิ่งก่อนนะมาเบิ่งผลงานเจ้าของเบิ่งก่อนนะนี่นะ
ยับไปใส่หันเนี่ย
นิกาหญิงมารด้วยสันดานที่ไม่เคยกลัวใคร แม้นจะได้สามีแล้วก็ไม่แคล้วคิดที่จะโกงคอยยุยงสามีหาวิธีทำลายยา อยู่ต่อมาวันหนึ่งขณะที่สามีของตนไม่อยู่บ้านไปทำงานที่ทุ่งนา นางจึงเอาสิ่งของ มาทิ้งขว้างกระจัดกระจายตามบ้าน แม่ใหญ่เอ้ย ได้กันกับพี่มานพ 2-3 ปีแล้วแม่ใหญ่ มาเลี้ยงยา เราก็บ่ปากหยังดอกแต่ว่าข่อยนักสั่งเล่าแม่ใหญ่ สั่งเล่าว่าเล่าตีโคตรพ่อโคตรแม่ข่อย ถ้าเราสั่งแต่ข่อยก็กะสิบ่ว่าหยังดอกอันนี้ลามไปฮอดเท่าแม่ยสาแม่ของข่อยพุ่นผู้ใดสิบ่เครียด เฮ็ดอีหยังก็บ่ถึกใจดอกใหญ่เอ้ย หนึ่งเขาให้กินหนึ่งปานใดก็ว่าอีกันนี่กาอีกาพะนะ เขาจะมาหนึ่งแข็งอุบาทอุเบียดแถหนึ่งหนึ่งบ่เสียติเพิ่นว่าข่อยพะนะแม่ใหญ่ เอามันบ่เสียจังไหนแม่ข่อยก็เสียแล้วข่อยจังหนึ่ง เจ้ามันบ่มีแขวซื่อๆ เขาอ้อนไปเลยเจ้าก็ว่ามันแข็ง เอ้ยมันเกียงคุ้นว่าสันอมได้เหมือดมือ ภาษาบ่ฆ่าข้อตายนี่เนาะข่อยว่าก็ได้ ข่อยได้อดแล้วอดเด็กบ่อยากปากบ่อยากเว้าดอกใหญ่ มื้อหนึ่งอยากกินป่นปลาทู ข่อยก็ถามว่าแม่ ป่นเหมือดบ่นี่มัน ป่นเหมือดล้นมันสิจงไว้หยังว่าซั่น ข่อยก็ตำใส่หัวมันพุ่นแล้วแม่ใหญ่เอ้ย บ่สิงึดจังซี่เนาะบ่แม่นแม่ข่อยแม่ ได้กินป่นแล้วก็ว่าอยากกินแกงอยากกินแกงก็ว่าอยากกินอ่อม ข่อยใส่อันเกียว่าจันเป็นถ้วยเป็นถ้วยซีบยามไหนก็ว่าแต่จางว่าแต่จาง มันจะมาจางแถะพนาวาข่อย บ่กลางบ่จางจังไหนแม่ลิ้นเจ้าหนาทอถนนคอนกรีตนี่ข่อยก็วางสิ เที่ยวหมากเมื่อละสามค่ำสี่ค่ำเมื่อละสามตาสี่ตามันบ่จางสิไปใส่ มื้อนี้สามีบ่อยู่แม่ใหญ่เอ้ย ไปเอาเข่าของเนี่ยแหละจะว่าเข่าสารจะว่าน้ำหมาก พากันไล่ไก่มันขึ้นเทิงเฮียนให้มันฉี่ใส่ได้หลาย เอาเสียผ้ามาใหญ่เต็มเฮียนเต็มซ่าน กลับมาเขาก็จิซ้อผัววญาเป็นผู้เฮ็ด ให้ลูกเขาน่ะด่าแม่เขาคักๆเบิ่ง สมใจเขาละแม่ใหญ่ตะกี้เราตีก่อยย่างอยู่บ้านถ้วยเตียงอยู่วัดกินจิกหนาผมแดงทั้งหน้าผาก เขาก็ฝากบอกไว้ว่ายิ่งมากศาสนาเฮ้ย ข่อยบ่เคยไปมักพระจักเทียเด้อ มื้อนี้ละก็ที่แก้แค้นเราคืน เมื่อกันนิการนำข้าวของมาทิ้งขว้างแล้ว ก็รอสามีของตนจะกลับจากนา ก็มีนักกาละครั้งนั้น
เมื่อนายมานพได้ภรรยามาอยู่บ้านของตนแล้วเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งาน เมื่อเสร็จการกลับจากนาถึงเคหาที่เคยอยู่ใจหดหู่เมื่อยามมองเห็นข้าวของกระจัดกระจาย จึงพูดขู่ภรรยาของตนออกไปว่า แม่มันเนี่ย
ทำทา
จังไหนจังมาขวางจังมาสะอยู่เต็มบ้านเต็มเฮียนจังสี่หือ เอา มันบ่มีคนอยู่จังไหนเฮียนนี่แม่นบ่มีคนอยู่เฮียใด ว้าย เว้ย มันบ่คือแล้วเด้อบัดนี่ ให้คนอยู่จังไดมาจังมาหกแต่เฮียนมันบ่เมียนบ่เก็บเฮียใดเดี๋ยวนี้ เบิ่งก่อนหน้าเมียนี่แม่ ให้อยู่เฮียน ให้ทำเฮียนเป็นบ้านเป็นแม่บ้านสีเลื่อนแม่สีเลื่อน โอ้ย แล้วแม่นผู้ใดล่ะมันไปเสืออื่นอยู่นั่น โอ้ยมาเสืออื่นเป็นตาขี้เดียดแท้เนาะ เงื้อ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 พะนะ โอ้ยเนาะ กันนิกา โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยหือจะไปหือหือหือหยังตัวไหนแต่เราเนี่ย
กันนิกาเหลืออกเหลือใจพี่มานพ
ปฏิมาเหลียอกเหลียใจเห็นหยังออกมาหนีซะก่อนนี่
เป็นอย่างคือหายแถมาเห็นหน้าลูกหน้าเมียคือจังหายแต่พี่มานพ
ว่าให้จังไดเจ้าเบิ้งอีหยังนี่สะเต็มอยู่นี่สะย่ายยายจางอยู่นี่มันแม่นของพี่หยังมันเป็นผู้ใดเฮ็ด
โอ้
แล้วมันเป็นหยังอยู่เฮียนอยู่ซ่านเป็นหยังเป็นจังบ่เก็บบ่เมียนนี่เหรอ
กันนิกาบ่อยากเว้าบ่อยากว่าดอกพี่มานพเจ้านันดาคนผิด
มันสิมาด่าคนผิดจังไหนเจ้าอยู่เฮียนอยู่เนี่ย
เว้าเพื่อนเขาเพื่อนของเว้าก็เว้าสนอกันนิกาในอึดอันตันใจมาหลายฟ้าลาปีแล้ว
เป็นหยัง
เจ้าไปแต่ให้แต่หน้าเจ้าบ่เห็นเฮียนเห็นสั้นเจ้าบ่อยู่บ้านอยู่สองจักเทีย
โอ้ย
เว้าก็เว้าสนออันสะอยู่นี่ญาเป็นคนเหตุพี่มานพเอ้ยกันนิกาเจ็บตั้งว่า3 รอบ4 รอบตั้งแต่เช้าจนฮอดเท่ามือเลี้ยง เมียนอยู่นี่3 รอบ4 รอบแล้วเมียนเก็บดีไปแล้วเก่ามือแล้ว ขวดลงมาเสียอยู่เทิงหลังตู้หมอนอยู่เทิงหลังตู้เกาไม่กระเท่านั้นสะลงมากันนิกานั่นเจ็บจะว่าลาจะว่าเมื่อยเบามานี่ กันนิกาเหลียใจ เหลียใจพี่บ้านโ
โอ้พี่ดาคนผิดตัวสนาม
ด่าคนผิดละพี่เอ
โอ้
ย้
ยพี่ขอโทษหลายๆเด้อโอไม่ยอดหยาหยีของพี่
นั่นเดี๋ยวเจ้าบ่ถามหน้าถามหลังเมียเจ้าเป็นผู้เฮ็ดหากินหาข้าวให้กินกะว่าบ่ได้กิน
โอ้
มาเขี่ยวแล้วกะว่าบ่ได้เขี่ยวเล่ากันเล่าแก่งกันนิกาเล่าหาเรื่องหาเล่าใส่กันนิกาจะได้พี่มาโน
ข่อยหังว่า
บเบาจักเบ้าเนี่ย
ข่อยหังว่าตัว ข่อยหังว่าตัว
ข่อยบอกเจ้าเรื่องขันแม่บ่พร้อมบ่ต้องเอาข่อยมาข่อยว่าแล้ว
อยู่น้ำกัน เป็นหยังจังบ่หักกันอยู่น้ำกันเป็นหยังจังบ่ปองดวงกัน กินข้าวหม้อเดียวกันกับบ่หักกันเนาะแม่กับเมียนี่เนาะ
เราสร้างข่อยจะได้เราสร้างโคตรพ่อโคตรแม่ข่อย้
ข่อยว่าแล วกันนั่นละกันย้อนโคตรพ่อโคตรแม่เจ้ามาแย่งผู้บ่าวเล่า
เราสร้างข่อย
ปาดจิโทข่อยว่าแล้วว่าแล้ว ข่อยหังว่าคนตาบอดสิเป็นเห็ดเป็นคนเห็ดว่ากันเป็นแนวนี้
นั่นเหลียวบ่ว่าเหลียว
ปาดจิโท
อันนี้บ่แม่นเทียแรกได้พี่มาโนบเทียที่10เทียที่20แล้วเด้เนี่ย
ปาดโท
ข่อยบ่เว้าข่อยบ่เว้าข่อยบ่เว้าสู่เจ้าฟังซื่อๆข่อยเอาน้ำคุณไว้ในน้ำใสไว้นอกซื่อๆ
ปาด ปาดโท มาสิให้ข่อยศูนย์ภาคสามแถวบัดนี้
นั่นเหลียว เราเก่งเรากันเราเก่งกันนิกามาโดนเราได้พี่มาโนบเว้าจังเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ปาดโท เอา นั่งอยู่นี่ อย่าปากเจ้า คนตาบอดไปใส่มือเนี่ย
เอ้ยนั่งอยู่นี่ล่ะ
สร้างหยังเฮ็ดหยังเนี่ยสะซ้ายยาหยางเต็มบ้านเต็มเฮียนนี่เฮ็ดอีหยังวันเถาะเฮ็ดอีหยังวันเถาะ
เฮ็ดหยัง
ฮะ
กูก็นั่งอยู่ซื่อ
ออกมานี่เบิ่งก่อนนะ
คนทำท่าบ่รู้เลี้ยงรู้เล่า
ๆออกไปไสล่ะออกไปไสล่ะออกไปไสล่ะออกไปไส
หยับออกมานี่เบิ่งก่อนนะมาเบิ่งผลงานจากของเบิ่งก่อนนะนี่นะ
ยับไปไสหันหยัง เนาะ แม่หยังลูกหลาน
ปาดติโท
มาฮอดแล้วคือมาเสียงดังโค้มข้าม
เจ้าอย่าทำท่าบ่หูเลี้ยงหูเล่าไหลถอยา
แม่หยังแม่หยังไผเป็นหยังสุตกเฮียนติหรือสุไปหยัง
เอา เจ้าเอาสิ่งเอาของมาสะสายหยาหยังเต็มเฮียนเต็มสั้นเจ้าสิว่าเจ้าบ่รู้เลี้ยงรู้เล่าจะได้เจ้าเป็นผู้เหตุผู้ทำแท้ๆแหม่ทวนี่แหม่
สิ่งของใส่หันนี่กูคือบ่หูบ่เห็นน้ำสูสุมาสั่งเว้าสั่งว่าเถโมหา
เอา ก็เจ้าน่ะต้องเป็นผู้ซาเจ้าไม่เท่านี่ขวดลงมาเจ้าบ่หู
นั่นน่ะ
บุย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 
จังไหน
นั่นน่ะ
บุยบุย
เจ้าจะมาทำทาบ่รู้เรื่องรู้เล่าหลาย
นั่นน่ะ
ปาดปาด
หยา
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นบ่
ปาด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 
เจ้าสร้างข่อยแม่นบ่เจ้าเฮ็ดเจ้าสร้างข่อยเจ้าเฮ็ดอีหลีย้อนว่าเจ้าสร้างข่อย
เออเออ นั่นน่ะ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 
เอาย่องไปโมหา
เออ
เออ
สูหยมเข้าไป
เอ้ย
อ้าวมานพ
ตาบอดบอดเนี่ย
เอ้ยมานพ
ไม่หยัง
ให้แม่ถามเจ้า
ตัวนี้ยังอย่าลืมซื้อเตะ
ย่านลืมกับย่านลืมนั่นล่ะให้แม่ถามเจ้าแน่
โอ้ ย ถามหยังอีก
เจ้าสิเสียแม่หรือเสียเมียก็จำเป็น
อ้าวจะมาทำได้
แม่บ่เคยเห็นแนวใดสิ่งของที่โยนใดไผผู้มั่นตาแจ้งส่วนตัวนอจังสีแมนแม่ขอบอกเป็นเปลี่ยนแม่บ่เห็นแม่บ่หูได้ยินแท้ตั้งแต่เสียงทอนลูกหลา
อย่ามาเว้าถอตาบอด
แจ็คมันเสียงดังโค้มข้ามโค้มข้างแม่ก็เสยแม่ก็อัดอยู่แก่ว่ามันโจรขึ้นเฮี้ยนสนิลูกหลา
ขันจะว่าเสียงโคมข้ามขันจะว่าเสียงไก่เจ้าคือบ่ไรเจ้าคือบ่ไรเจ้านั่งตายเห็นหยังอยู่ซื่อ
เออ
ไรจังไดมึงเหิงบอกว่ากูนั่งอยู่ซื่อๆกูก็นั่งอยู่ซื่อๆตัว
นั่น
เบียกบ่งานการบ่สั่งหูจักไรไก่ซอยเขาในแม่ลูกไผ่เขาเฮ็ดงานเฮ็ดการยากจังหยังเนี่ย
แ
กันยังว่าแม่บ่ได้เฮ็ดแม่บ่ได้เฮ็ด
เจ้าบ่เฮ็ดผู้ใดที่เฮ็ดขันเจ้าบ่เฮ็ดหมาตัวใดมันสิเฮ็ด
ก็สิแม่นหมาตัวนั้นตัว
ห่วยเจ้าจะมาว่าข่อยเด้อยาเด้อ ข่อยบ่ได้เป็นหมาเด้อเจ้าจะมาว่าข่อยเด้อ
กะจักละห้ามันหมาเอาปากดูดเอามาจังเว้าปานนั้นแท้
ห่วย
หมาใส่สิไปปากดูดบ่แม่นหมูอ่ะ
โอ้ยข่อยหลง
โอ้ย
แม่นี่บ่ได้เฮ็ดแม่บ่ฮู้แม่บ่เห็นลูกหลากะเบิ่งสังขารแม่สิไปใส่มาใส่แม่ก็ยังยากลำบาก
แม่
สิมาจับสิ่งจับของโน่นจังสิแม่บ่ได้เฮ็ดแน่นบ
เจ้าบ่ต้องมาเว้า
บ่เว้าจังไดแม่ก็ให้เว้าเนี่ยถอ
บ่มีสิทธิ์เว้าเจ้าอ่ะ
ให้เว้าแน่
เจ้าบ่ต้องมาเว้าดอก
เมียนเลยของเก็บเลยของเก็บเลย
สิ่งของมันเต็มเฮียนเต็มซ่านในย้อนว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนหาเรื่องหาเล่าใส่ข่อย เจ้าบ่มาข่อยแต่ที่แรกละแม่นบ่ว่าข่อยมาเป็นลูกให้เจ้า
อ้าว
เจ้าจักหาเรื่องหาเล่าใส่ข่อยจักว่าจักเทียนละเจ้าเฮ็ดเจ้าทำอยู่นี่ ข่อยบ่ได้บอกให้ลูกชายเจ้าฮู้ซื่อ
แม่บอกแล้วตัวมาโนบแม่บอกแล้วอีนี่มันเป็นจังได
เห็น
บ่ฮอดมื้อนี้มามันยิ่งมั่งแม่ผัว
เจ้าบ่ต้องมาเว้าเจ้าบ่ต้องมาเว้า
บ่เว้าจังไหนให้แม่เว้าถ้าต่อแม่กะหัวกลางแม่กะศูนย์คือกัน
กะซ้ำกะ
ถ้าว่าต่ำปนว่าจะกะหาบตั้งแต่เกียใส่แม่บ่ปากซื่อ
ๆเอาเจ้าว่ามันจางบ่แม่นติ
จางกูกะเว้าเด่นอีห่ามึง มึงกะสิเฮ็ดโพดเฮ็ดโพ
แม่
ไม่หยัง
เจ้าบ่ต้องเว้า
ไม่หยัง
เจ้ามีหน้าที่เก็บอย่างเดียว เก็บขึ้นหม่องเก่า
บ่เก็บแม่บ่เก็บ
เอาขึ้นหม่องเก่า
แม่บ่เก็บแม่
เจ้าสิเก็บบ่เก็บ
แม่บ่เก็บ
เจ้าบ่เก็บสิเก็บบ่เก็บสิเก็บบ่เก็บบ่เก็บเก็บเองก็ได้
เออเอา
บ่ได้ เจ้าสิไม่ลูกชายเจ้าเก็บบ่ได้ยาเจ้าเป็นคนเฮ็ดเจ้าเป็นคนทำ
โอ้ย
คันบ่เสียก็ถามข่อยเบิ่งโลด
โอ้ยอีปอบทื่นมึงเอ้ย
เป็นตาซักโนยานี่ก็ได้
ถามมันก็สิตอบคือเก่า
กะสร้างมือนี่เจ้าต้องเป็นคนเก็บ คันเจ้าบ่เก็บ เจ้าก็ต้องเก็บคือเก่าเพราะว่าเจ้าเป็นผู้เฮ็ด
เว้าบ่ได้ เว้าบ่ได้ คันเว้าเราเบะ เอาแต่น้ำตามาล่อเจ้าแม่น้ำตา
มารดานเจ้า ฟังสามนาวลูกชายกาว
ไปหยังอ่ะ
โยมแม่เอ้ยจังแม่นเจ็บปวดเล่าพ่อปันพำนั้นใส่น้อง เค ยเห็นบ่ละพี่น้องลูกชายดามันดาตน ฝนจังใดสิมีคมสาดบานปีออกจนเปียนนะพอจะล้วนเอ้ย เหลือใจ เด้อ
เหลือใจ เหลือใจหลายพอ
เออห้องคักๆเออมันใจขาดตายซะ
ห้องจะต้อง อ้าวข่อยบ่เห็นหงมันบ่บอกบ่เลยมันก็มาคุมมากันเสียข่อย
ทำท่าคืออีสิอิมซีม
จางแม่นเจ็บใจขาน ถึกมาลงขาบกางอนโอ้ยผมงอกงอกถือเขาทอน น้ำตาไหลอาบย่อยยังใจน้อยว่าจ้อยพอ
สิไปให้เล่าเห็นอย่างยาย
เอาผู้เฒ่าเซี่ยวกูเพิ่งกับปลอบใจกูต้องบักฮามึงนั่งอยู่ซื่อๆ บ่ต้องไปดอกไอ้แม่ลง
บักฮาจังไหนลูกไผ่
โย
เอามาให้ลูก
อย่าไป
ม
ให้ลูกไผ่มาให้ลูกชายพี่
เอ็นลูกชายพำพร้อม กับคำเมียสอบ่ตรองเตือกจึงเกิดเสือกไฟ ล้นบนลักกำอยู่ในบ้าน สงสารเด้อ
เห็นลูกชายแล้วให้อิซีอิมซิม ของบ่คือ
ส งสารตัวผู้คนเฒ่า ตาบอดีสำถึกยองจิตต่อลูกขวางเจ้าของมันโดดพอซ้ำนี่ได้เมียแล้วเสียแต่เมีย ลูกใจหมู่เจ้าเป็นคือลูกข่อยบ่แม่อา นี่ล่ะน้อ เพิ่นบอกว่าเห็นตอนไข่ดีกว่าเนื้อบ่ว่านั่นมันผิดบ่ไข่ควรต้องหวนคิดก่อนสิพาที่ตัน หาก มาหลงกว่าหมาบานโบราณจาว่าผิดคายผู้เมา ยศย่อมลืมตาย เมากายลืมแก่เท่าโบราณเบาก้าวพะเลียง ผู้เมาเมียลืมแม่เลี้ยงเพิ่งเคยพบประสบเหตุยาย เวนอย่างนอจันจังแม่นกำมานำเจียม ไพ่บอดีมาหาเรื่องเครื่องว่าใจเขียดในยามจังแม่นเสียแต่น้ำตาเวทนา ยังย่อยบอดเบื้องเมื่อใดมือสิสวงหาย ยินเสียงหายแล้วกาย
โอ้ยสิเก็บก็เก็บเกิน มันลีลาเว้ยว่าแม่นหนังตัวอย่าง
ปานสอนแทงดวงใจได้กล่าวถอนสะอ่อน
แล้วเบิ่งเพิ่นเบีย
เศร้าสะลูกหลาคน
เอ้ยคนจังได้มาเบียขี้ให้ก็เถอะ
บ้านใดเบียงามพากูไปอยู่ในไปอย่าง
บ้านตะขบพุ่นน่ะเบียกับผู้ใครอยู่เด้ล่ะ
ร่องเบียเบิ่งคันบ่ขี้ลายกูซะเนี่ย โอ้ยคำเพียงก่อนบ่ยอมฟังมันด่ามีแต่หายแล้วกะคูมหู ของเจ้ากะมีอยู่ตากะมีอยู่พร้อมบ่ซ้อมสิ่งนั้นเบิ่งแล จังแม่นสัวแท้แท้เหลียวเห็นแม่กายเป็นหมาคำ เมาตัณหาจนลืมคนบ่เถิดทูลเจ้าย่อย่อง ลูกแม่เอ้ยให้ลูกทวนจนถึงมองให้ลูกตอนจนถึงเงาอย่ามา เอาแต่ทางแม่คิดกะกักเบิ่งเนยาสิตั้งแต่หายเอาความไปแต่ไฟเดียว เขียวเอ้ยน้องเจ้าผู้เขียวใบอ้อยแม่เคยออดเคยอ่อยตั้งแต่น้อยทุกเศร้าคำคำเอ้ย
โอ้ยใจขาดตายได้แม่วะ
ได้เมียมาพาเมียยำทำอีหยังเห็นแม่นี่เป็นขี้เตียนเห็นแม่เป็นขี้เท่าทั้งหาเบาอยู่บ่เศร้า มาโนบเอ้ย
เอิ้นหยังกระดอกกระเดียเถอะเดี๋ยวนี้
เหลือแห้งเลี้ยงลูกเต้าอาศัยเพิ่งกินแห้ง แม่นี่หักปันเตียงแม่นี่เพียงปันตาบ่ได้ตีกับเพียงหาย แม่หักแทบตายพยายามเพียนเลี้ยงบาดความแตกหอยเพียงทั้งสองเบียงแล้ววัดเก่งเท่าทำเป็นขึงเก่งย้ำว่าเก่งต่อก้อยเทียงถอยบ่ย้อนคำ นาเสียดายเด้อ เสียดายเข้าแล้วนะ
เสียดายเข่าเลี้ยน้ำ
เนียนตัว
โอ้ยเสียดายข่อยที่หักออกมาให้ขึ้นออกแม่
หากออกมาเบิ้งกูสิบ่เศร้าไห้เลยกูเศร้าไห้เลยเอา
หักออกมันก็จะบ่ออกหมองเก่าแล้วล่ะบ่ทางเก่า
นั่น โอ้ ยเสียดายเด้อเสียดายเข้าและน้ำที่เลี้ยงเงือน้องเสียหายเสียดายเกลือเสียดายพริกพองผ้าแพรแต่ข้าวเกีย ผ้าพื้นใดดีดีแม่ก็เคยย่อมวนพื้นใดดีพื้นใดควรแม่ก็มอบให้อยู่ มอบให้ลูกตลอดเกียงบ่เหนียวขีตานีเพ่ง นา ว่าแล้วให้หำห้องโอ้ อะไรจมน้ำฟาม ความจะลา ปองแองต่อยแห่งคิดไปแห่งใจน้อย โยมแม่บ้านตะโคบเอ้ ยคันไปเป็นคือคอย ตาบอดีถือกลูกตา
บ้านเพิ่นบ่เคยมีดอก
ความบ่จริงถือเข้าหาเบิ่งเอาโลดหมู่เจ้าความเศร้ากะเก้าหมอ
คักเยอะดอก บ้านเพิ่นน่ะคักเยอะดอก
ไปทางใดน้อพี่น้องเข้าเมื่อขาดคนทิ้งอิงลูกใจเขากะสั่งจังแม่นกำเวนคอย แห่งคิดไปแห่งใจน้อยแห่งจ้าไปแห่งลาอ่อนโอ้ย มาโนบเอ้
หยัง เอิ้นเฮ็ดหยังวันเถาะ
ให้เจ้าฟังมันดาก่อน
ฟังเฮ็ดหยังเจ้าว่ามันวิทยุอ่ะ ว้าย
แม่นอยู่ลูกหลา ให้เจ้าฟังมันดาก่อนแม่บ่ได้ก่อเรื่องเคียงคุณว่าทอยัง
เว้าไหล
แม่บ่หูวันไหวสาปสิ่งม้วนของ
บ่ฮู้สะมาเฮ็ดหยัง สะลงเฮ็ดหยังเฮ้อ
ฟังแม่เนี่ยต้องแม่นางกันนิกาอีหาน่ะอีหาน่ะมึงเบิ่งอีหา
เว้าแล้วอีห่านั่นอีห่านี่เอิ้นลูกไผน่ะเอิ้นดีๆนะแม่ คุณหาสุดตัว
ต้องแม่นางกันนิกาอีหากินทำเรื่อง แต่ว่าแม่กะบ่เถียงแม่นี่เหมิดหัวทางเหมิดประตูสิมาแก่กาวระหว่างเมียกับแม่สิเสื้อไผแล้วแต่ทางร้องเท่า ใส่ มัน